ผมกราบแล้วครับ ช่วยเมตตาผมทีผมไม่มีเงินจะกินข้าวเลยครับ ช่วยเมตตาอยู่ฟังผมทีเถอะครับบริจาคเงินให้ผมหน่อยนะครับคนละ5 บาท10 บาทก็ได้ ช่วยเมตตาผมทีเถอะครับช่วยกันเข้ามาฟังเยอะๆแชร์เยอะๆนะครับกดถูกไลค์กดถูกใจให้ผมก็ได้ เมตตากลุ่มคนตื่นธรรมอย่างผมด้วยเถิด ปัญญาอ่อนกูไม่ทำหรอกเพอเจอร์ กูไม่เคยต้องมานั่งขออะไรใคร ถ้ากูต้องการให้คนศรัทธากูพูดหวานไม่นานแล้ว ป่านนี้กูตอบคำถามหนึ่งกูก้มกราบมึงคำหนึ่งคำถามมาใหม่กูกราบบางทีมึงขอบคุณสำหรับคำถามนะจ๊ะสาธุกราบหนึ่งคำถามต่อไปขอบคุณสำหรับคำถามกราบสอง ทุกคนช่วยศรัทธาช่วยด้วยนะจ๊ะ ถ้ากูต้องการลาภสักการะจากพวกมึงกูต้องการศรัทธาจากพวกมึงป่านนี้กูนั่งพูดคำจาคำหวานไปนานแล้วกูนั่งกราบหนึ่งกราบสองกราบสามกราบเช้ากราบเย็น กราบหอยกราบหำต่อคำถามพวกมึงเนี่ย ถ้ากูต้องการศรัทธาจากพวกมึงเนี่ย กูสอนธรรมเพื่อให้มึงหูตาสว่างกูไม่ได้สอนธรรมเพื่อให้พวกมึงมานั่งกราบไหว้บูชากูกูไม่ใช่ผู้วิเศษกูมีหน้าที่ในการสอนธรรม ใครจะฟังก็ฟังใครไม่ฟังก็ออกไป